อำนวยการของโรงโรงงานรู้เรื่องได้
พี่อ้ำนะ
เออ
ตามตัว เดี๋ยว
เฮ้ยตามระเบียบก็ห้าม
จังหวัดไหนเขาก็ทำกันอย่างนี้ครับ
ไม่ตามระเบียบใหม่แล้วทำไงผมไม่รู้
ก็ ไม่รู้ครับส่วนมากจับเขาก็ทำข่าวอย่างนี้กัน
ไม่ไม่ต้องถ่ายแล้วถ่ายแค่รูปแล้วแล้วก็ยาแค่นั้น
ไปอยู่ข้างนอกไปพาลูกไปเงียไปของน้ำซึงซึงบันได
ก็คือรูปรูปคนเนี้ยแล้วก็
รูปลงครับ
ไปได้ที่ไหนครับ จับได้ที่ไหนครับ
ทางทางเข้าสะพาน
ทางเข้าสะพานนะ
อ๋อแสดงว่าเขาข้ามมาจากฝั่งนู้นแล้ว
ครับครับข้ามมาแล้ว
สายรายงานใช่ไหมครับ
สายรายงานมาครับ
เราแล้วเราสอบว่าเขาจะเอาไปส่งที่ไหนครับเนี่ย
ก็เอามาขายไว้ที่เมืองมุกดาหารนะครับเอามาขายให้กับวัยรุ่นกับ
อ๋อ
กลุ่มวัยรุ่นที่ ต้องการที่จะเสพยา
แสดงว่าคนนี้คงมาบ่อยนะ รอดมาจากสะพานได้ไงก็ไม่รู้แต่แสดงว่าไม่มีเจ้าที่ตรวจนะอยู่ในสะพาน เพราะว่า เห็นเห็น มันรั่วๆอยู่นะอยู่สะพานแล้วไม่ค่อยมีเจ้าหน้าที่ก็ตรวจนอกจากมี
ใครใครปอปอลองมืออ่านใช่ไหม
ตามตัว ไม่นี่เลยเป็นคนเอายา
ตามระเบียบก็ห้าม
จังหวัดไหนเขาก็ทำกันอย่างนี้ครับ
ไม่ตามระเบียบใหม่แล้วทำไงผมไม่รู้
ก็ ไม่รู้ครับส่วนมากจับเขาก็ทำข่าวอย่างนี้กัน
ไม่ไม่ต้องถ่ายแล้วถ่ายแค่รูปแล้วแล้วก็ยาแค่นั้น
ไปอยู่ข้างนอกไปพาลูกไปเงียไปของน้ำซึงซึงบันได
ก็คือรูปรูปคนเนี้ยแล้วก็
รูปลงครับ
ไปได้ที่ไหนครับ จับได้ที่ไหนครับ
ทางทางเข้าสะพาน
ทางเข้าสะพานนะ
อ๋อแสดงว่าเขาข้ามมาจากฝั่งนู้นแล้ว
ครับครับข้ามมาแล้ว
สายรายงานใช่ไหมครับ
สายรายงานมาครับ